เฮ้ยโอ้โหมีรถ บนรถก่อน
เออต้องเมืองนี้ดิของเยอะ
ไปบ้างวะนะเดี๋ยวไปส่ง
ไม่ไปแล้ว พี่ขี้โกง
มันมีคนนะเนี่ยระวังนะ ขี้โกงไงวะ
ถ้ามีก็ประมาณตึกนู้นอะเพราะว่าผมเคยเกิดอยู่ตรงนู้นอะ
ขี้โกงไงวะ
ตรงบนไว้ก่อน ล่างอันตราย
วันนี้จะต้องได้เล่นสไนใน BATTLE M16 ยกขึ้นบาชา เฮ้ยซิโนแวค ฉีดไฟเซอร์ยัง น้ำมันนะ
ยัง
ผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยอะของจริงปะ
โอ้เจไม่ฉีด นี่ฉี
แล้วก็ไม่เป็นด้วย
ดจอห์นสันไปแล้วไม่เป็นเพราะมึงไม่ไปตรวจเปล่า
ตรวจแล้วผมตรวจทุกเดือนครับ
ตรวจยังไงอ่ะไปโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ผมได้โควต้าสัญญายังอยู่เลยสัญญานักบอลน่ะ
อ๋อแบบแย่ๆ
ฟรีอ่ะของฟรี
ตรวจฟรีทุกเดือน
นี่เพิ่งตรวจไป2 วันที่แล้วเนี่ย รอดจ้า
สัญญาเงินเดือน เนี่ยรับเงินเดือน2ช่องทางอ่ะเงินเดือนนักบอลแล้วก็เงินเดือน
ดีจริงๆต้องมาเปย์แล้วแหละจริง แบบเสียมานะ เรียกมานะไม่ได้นะต้องเรียกเสียแล้วเนี่ย
เบาเบาเบาได้เบา
นี่ยังไม่มีเงินเดือนกับเขาเลยเนี่ย
เออใครอยู่นู่นวะนะ
แหมเราก็มีทำพูดไม่มีอ่ะ
ดูเหรอ
มีที่ไหน
ฟอร์มเก่งเอาไปเปย์สาวอยู่แหม
สาวไหนวะ
พูดเรื่องนี้เราไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยเท่าไหร่หรอก
อยากจะมีสาวให้เปย์อยากจะเปย์เหมือนกันแต่ไม่มีให้เปย์ไง
นั่นนะนั่นนะ
หาไม่ได้เลย
เสียพี่เจมส์ดิโห
เฮ้ย
ไป
อยู่เฉยๆได้
คนกลัวเมียอย่ามาคุยเลย คนจริงนี่ต้องหลายเมียแบบมานะ ไป
ครับ
หาไหน
เอาเทพไหมมีใครยังไม่ได้มั้ง
เก็บเสียงวะ ที่ได้ละ
งั้นทิ้งดีกว่าผมถนัดเรดดอทอะ
เราเตรียมรถไว้เลยได้แว้นแน่นอน น่าจะขอบหมอก
เฮ้ยปืนลั่น
กระตุกกระตุกกระตุก
เมืองก็ใหญ่ไม่ดับสไนให้
<sighs> มัน drop พื้นมาปกติ
ใช่ใช่ดอกพื้นพี่
หลอกให้กูเดินมาเนี่ย
ยิงมันดี
เฮ้ย DX มาเว้ย อยากได้แบบว่า SP เฮ้ยตึกนี้มีคนนะ
ยิงผีแล้วแบบ
ม
สไนดอปี
ตึกนี้มี ได้ยินปะอยู่ข้างบน
ไอ้นะไอ้เหี้ยอยู่ข้างบน
ได้ยิน
ยิงเลย
หาเลยแล้วกัน
บนหัวเนี่ยนะ
เออชั้นบน
มาเดี๋ยวปาแฟดให้นะแล้วก็ขาวกันนะโอเคป่ะ ปาไปแล้ว วิ่ง <laughs> เล่นอะไรเนี่ย
เขาบอกมีคนมันยังเดินยิงผีอยู่เลยเมื่อกี้มึนปะล่ะคิดดู
ชิวครับนอนๆมีคนแบกก็ชิวอย่างเงี้ยครับ
โคตรชิ
ไปดิ หายิงต่อมันจริง ขับรถยิงคนเดี๋ยวมั้งฟาร์มไปก็เท่านั้น
ไม่ต้องถึงมือผมหรอกผมฟาร์มเรื่อยๆ
น่ะธงหมอบเข้าไปทางนั้นนั่นน่ะ ฟาร์มซีโนแวคเราวิ่งต่อเลยกัน
มีพี่เจมแล้วไม่ผมนอนเฉยๆผมก็แชมป์แล้ว
เออยังไม่ยิงเลย
ไอเมืองอันนั้นน่ะโมเตลอ่ะมานะ มันยิงกันอยู่ตรงนู้นอ่ะ ยังมีรถอยู่เนี่ย
ขับรถไปวะ
ขับอีกแล้ว
รถแม่งพังง่าย
ไปดิเราไปสองคนก็ได้ทิ้งมานาไว้นี่ก็ได้นะความจริง
โอ้พูดไปเล่นไป
เอ้ามีมานะกับไม่มีมานะต่างกันยังไงวะ งั้นเดี๋ยวไป survey รอนะครับไม่ขึ้นมาด้วย
เก็บเสียงมาไหม
ไม่เอาเก็บมาเลยก็ได้
ผมเอาพี่ผมเอา แล้วก็ไปตายแล้วก็เดี๋ยวผมคนเดียวแล้วผมก็ตายแล้วก็ว่าผมไก่โอ้
เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย ทางขวานะเห็นไหมนะ
เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิดไปดิรถระเบิดไปดิวิววิว
เห็นปะ
หน้ารถ
อุ้ยหน้า ไอ้เหี้ยมันลงมาเนี่ย ยิง เออตาย
เนี่ยเราห้าวไง
ไม่ได้ห้าวเลยยืนอยู่กับที่มันขับรถมานะ
ตายยังพี่ตรงเขาพี่เจ็บ
ไม่ตายนอนอยู่ ตรงนี้ ขึ้นยิงได้
หน้าล็อกได้เปล่า
ยิงเลยมานะ เฮ้ยมันโดนกันอยู่ไปเลย ทันมันวิ่งถอยแล้วมันวิ่งไปขึ้นรถคันซ้ายแล้ว มานะไปชุบก่อนมานะวิ่งเข้าเลยซ้ายเลย เออ มานะออกซ้ายเลยชุบได้ แจ๋ว
ไม่ค่อยอยากจะชุบเท่าไหร่เลยเจอชื่อแบบเนี้ย
อ้าว บุลลี่อ่ะคุณบุลลี่อ่ะ
คุณนะบูลลี่ผมดูคุณตั้งชื่อดิ
เดี๋ยวเจม ไอ้นี่ก็ได้
ไปไง
ขับรถก็ได้เนี่ยมีสองคันเนี่ย เราจะแยกกันไปไหม คันหนึ่งสองคนอีกคันหนึ่งคนหนึ่ง
ได้ ใครยิงวะ
เฮ้ยรอยิงรถเดี๋ยวมันนะ
มันขับไปแล้วอ่ะมันน่าจะไปรับเพื่อนแล้วหนีป่ะ
ตลก
ตามดิรออะไรล่ะไป
ไอ้สัตว์
ไปเปล่า
เอาดิเนี่ยเจมีคันหนึ่งอ่ะเอ้าไม่ขับอ่ะ
ไป
เอาไงเอาไง
เขี่ยมอ้อมไปก่อน
ไปทางซ้ายอ่ะต้องเข้าวงไปก่อนออกซ้ายออกซ้ายไม่ต้องตามมันนี่หรอก เออออกซ้ายไปเนี่ยไปตามถนนนั่นแหละขี่ตามถนนไป
มันก็เรียบนะทำไมมันขรุขระวะเมืองนั้นปะ
เอาสักเมืองนึงอ่ะ เมืองไหนก็ได้แคมป์ไปก่อน เมืองนี้ก็ได้เนี่ยเข้านี่ก่อนก็ได้ โอ้มีใบขับขี่ไหมเนี่ย ยิงผีเลย ไอ้หลอดชุบมันอยู่นานมากเลยเมื่อกี้
ตอบภารกิจเหรอ
เออชุบชีวิตอ่ะมันหลอดชุบอ่ะ
เลือด20เต็ม3 เต็มเลือดแม่งแสง
<laughs> ใช่ไหมมันจะตามกลับมาบนเนินเนี่ย เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเจอคนตามมาขับตามมาเลย
เกาะ
อยู่ทาง 45 45
แล้ว เด็กข้างไข่
ที่45โอ้มันไม่เรียบว่ะ
เย็ด
ดันดิเอ้า
ออกไม่ได้กดตัว E ออกไม่ได้
เจม
ทางดี
มาดันกัน เจมมาดันกัน
ผมกด E ออกมาได้โอ้
ยิงผีหน่อยข้างหลัง
เนี่ยเราเด็กข้างไข่แล้วก็เอา
เอาวิ่งเหอะจริง รถระเบิดแล้วขึ้นเนินหน้าเนี่ยเจอเลย
ลุยยังพร้อมยังพี่ ขอแม่นๆนะ ผมอะ
นี่ขึ้นเนินเนี่ย เหี้ยแล้วธงอยู่ตรงเราเลยอ่ะ
ไม่รู้ดูไปก่อนเปล่า
ได้ยินปะได้ยินปะข้างหน้าเนี่ย
ได้ยินมันยิงใครไม่รู้อะ
อยู่ต้นไม้จะยิงยัง เอาเลยวะ
เลย
เจอหลายคนอยู่เนี่ย
เดี๋ยว โล่งๆอ่ะ โดนหัวดิ ใครเอาของวะไปเก็บได้นะมัน
ล่อซื้อปะเนี่ย
อ้าวแตก
สวย
แบบงงๆ
จิโด
เจโดสไนคนจนว่ะ เก็บของว่ะเอาอยู่ว่ะ แล้วธงอยู่ตรงเราเลยนะ
ไม่มีคนปะเนี่ย
มี
ใช่ผมคิดว่าน่าจะมีพี่ แต่ผีมันไม่วิ่งนะ
ชิมนี่ดิ
อยู่ข้างบน
ม
เก็บแม็กมาเผื่อด้วยนะนู่นแกงนู้นอยู่นู่น
ี สไนอะไรพี่
สองตัว อุ้ย airdrop ไปว่าเจมเอารถคันนั้นมาไปปะล่ะ
ไหน
คันหลังที่เจมจอดอะไปตรงนู้นอะ airdrop นั่นนะสองตัว จะไปดักว่าหรือเล่นอยู่นี่แหละ
แวว นี่แหละ ไกลไป
นู่นตัวหนึ่ง
เออก็ตัวนั้นแหละสอง
ดักแม่ง
เนี่ยโดนหัวอยู่ไม่ตาย
Let's go ถึงไหนแล้วพี่
ด้านหลังนี่ก็มาไม่ดักนี่ก่อนเหรอสามตัวเนี่ย ดักนี่ก่อนวะเมืองเนี้ย
กลับเหรอ ฝั่งนั้น3ฝั่งนี้2เป็น 5 6 7
เส้นเดินก่อน
แล้วตรงนี้มีตรงนี้ตัวหนึ่ง
8 9ละ9ตัว
แล้วฝั่งนู้นเท่าไหร่
ใครโดนยิงอ่ะ พี่โดนไหนพี่
อยู่ฝั่งโน้นอะ
ยิงไม่โดน
เดี๋ยวตรงนี้ตัวหนึ่ง สนใจแต่ฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนี้นะเป็นงาน
ฝั่งนี้ให้
มีแม็ก30กี่แม็กอะมาละ30มีมากี่แม็ก
มันอยู่เนี่ย
เยอะอยู่พี่เอาปะ
เอามาแบ่งหน่อย
ยิงกันถึงตาหน้าไหมครับ
ดูข้างหลังก็จะมานะเอา ทิศเนี่ย เฮ้ยใครยิงมาวะ
ถ้ามันฉีกออกเนี่ย
ใครขอแม็กสตาร์แม็กหน่อยดิสองอัน
ได้พี่
ใครโมซินยิงหัว แล้วมันมีคนยิงมาเนี่ยใกล้ๆเราเลย
ดูข้างหลังก่อน
มาละต้นไม้นี้
ดูฝั่งนู้นละ
ต้นไม้นี้มาละ ทุรออยู่
ไหนพี่
ยิงเล่นไปเลยเปิดเสียงยิงเล่นไปเลยเดี๋ยวดักให้ยิงไปเลย
ไป
มีอีก หลังต้นไม้ปะวะ เนี่ยมันไม่ออกเนี่ยไอชุดเขียวเนี่ย
มันมาเยอะไม่ใช่หรอ
มาเยอะดิ ไอหานี่มาแล้วเนี่ย โอ้โหตรงเราวงพอดีเลยว่ะคุมให้อยู่นะเจมรู้ฝั่งนั้นเลยอย่าทูอยู่มานะฝั่งนี้ สองตัวเหรอเจมเอ้ยมานะ
อุ้ยโดนหัวโดนหัว
ต้องถอดเก็บเสียงออกเว้ยระยะมัน damage มันไม่ได้เว้ย
ใช่
ถอดไปเรื่องเนี้ยมันรู้อยู่แล้วเราอยู่เงี้ย มันอยู่เขาตรงข้ามเราเนี่ย
เล่นเข่าตรงข้ามเราต้องวัดแล้วว่าวงต่อไปอะ ตรงไหน แต่ให้ผมเดานะตอนนี้ฝั่ง
ไอ้ข้างๆนี้ไม่ตายนะมันนะต้นไม้เชี่ยเนี่ย
เรา มีคงมีแฟลช
แฟดทำห่าอะไรได้ <laughs> ต้องเป็นระเบิดดิวะ
แบบไงปลาให้มันล็อกอ่ะ
โดนหัวเม็ดนึงโดนหัวเม็ดนึงต้องปั๊มยากี่ชิ้นวะเนี่ย
ดูฝั่งซ้ายนะ
ทูดู ทูดีดูทางนี้ทิศ101อะ ตรงข้ามกี่ตัวนะ3
3เหลือ7 6 5 4มันต้องมีตี้อีก2คนอีกตี้นึง
โดนหัวนัดนึง กินข้าวยังเลย
จะตายละจะตายละ
ตรงพี่เจมาหรอ
ปล่อยเลยเดี๋ยวมันก็ตาย
ปล่อยปล่อยมันน่าจะยิงกันนี้ ข้างนี้ไม่โผล่เลยวะ
คือเพื่อนปะ
ไอ้ดอกตรงเราเลยเจมเอาให้ได้นะ
ระวังมันอ้อมเลย
มันนะคิดว่ามันอยู่ต้นไม้เนี่ยตัวหนึ่งแน่ๆ
ใช่ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน
เพื่อนมันไม่ออก
หรือไม่ก็หินอะหินหลังต้นไม้อะพี่เห็นไหม
แต่เนินอะชัวร์ๆยังไงมันต้องวิ่งลงมาเนินล่างเว้ยเพราะว่าธงมันบี
เฮ้ยวงอยู่กับเรายังไงต้องมา ผมว่าไม่น่าอยู่อ่ะไม่น่ามีพี่ทู
อุ้ย
ไอตัวต้นไม้
โอ้โห มันต้องครบดิเสาสามฝั่งนั้นแล้ววิ่งทางขวาแล้ว
ก็ถ้ามีมันต้องมีแล้ว
เห็นปะ
โดนหัวหนึ่งทีแล้วพี่ ไปไหนแล้ว
ไปทางขวาสอง มานะ
นะ
หันหน้าเช็คขวาก่อน
ได้
เข้าต้นไม้แล้ว
แถวนี้ตัว
มาหน้าขวา
เจ็บ
โอ้ปั๊มยาแล้วตาย ทูตายนะมานะทางขวาขึ้นแล้วนะ
เอา
ปั๊มยาแล้วแม่งลูดพืชเลยอะ หอหลังเจมส์ตัวนั้นแหละยิง
ดูนะ
ชุบเลย
เกมยิงได้ไหม
โอ้ย
มันน่าจะขึ้นต้นไม้มันนะพี่ทูผมว่าไอ้สามตัวนั้นอะ
ไม่ใช่ตัวหลังตัวหลังยิงโดนตัวหลังยิง
ไม่สามตัวนั้นอะมันเห็นผมมันที่แล้วไง ตายยังพี่
ยังพี่เจ็บ
ตรงไหนอะ
หลังต้นไม้นี่ไง
มาเปิดให้ ตาม
เอาไม่ใช่หลังต้นไม้เหรอ หลังเนิน <laughs> นั่นแหละตั้งทัวร์ขึ้นแล้วนะ สองตัว เจมเล่นเลยก็ได้ไม่ต้องชุบหรอก มานะขึ้นขวา
ทันวะ
ขึ้นขวามานะออกขวาไปอีกปล่อยมันยิงไว้ก่อนมานะ อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป ยิง แอบระเบิดระเบิดอย่าวิ่งเข้าไป ยิงตัวหนึ่ง เนี่ยเจอแล้ว
เก็บเสียงออกก็ได้
นี่ตรงนี้ เห็นที่ปิ้งไหม ตรงศพเจมอ่ะ สองตัวนะ
เชี่ย แป๊บนึงนะ
ระวังหินเลยมีระเบิดไหม
ตายไปแล้วพี่
เย็ดเค เราไปพลาดไอตัวเนียนเมื่อกี้นะ
อืม